เหรียญทองคำลงยากรรมการ จำนวน 35 เหรียญ เหรียญทองคำ 414 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีแดง 1,000 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีน้ำเงิน 1,000 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีเหลือง 1,000 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีเขียว 1,000 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีฟ้า 1,000 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีธงชาติ 2,500 เหรียญ เหรียญเงิน 3,000 เหรียญ เหรียญทองแดง 60,000 เหรียญ เหรียญทองคำ เหรียญเงิน มีหมายเลขไทย ลายมือนายช่างเกษม เขียนด้วยเครื่องกอฟัน ภายในตัวเลขนั้น ถ้าเอากล้องส่องดูก็จะเห็นเป็นเกลียว เขียนกำกับไว้ทุกๆเหรียญ ตามจำนวนที่สร้าง ส่วนเหรียญทองแดงไม่มีหมายเลข มีเพียงโค้ดตอกกำกับไว้เท่านั้น